สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาติดตามข่าวเด็ดเจ็ดสีกันนะคะกระทรวงการต่างประเทศเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะในการหารือแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศบอกถึงการจะหารือกับมาเลเซียอีกครั้งหลังจากไปพบและพูดคุยถึงการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชามาแล้วมีการเจรจาเป็นไปด้วยดีคาดว่าจะเดินทางไปมาเลเซียอีกครั้ง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ยังมีสองประเด็นที่จะไปพูดคุยกันเพิ่มเติมส่วนเรื่องที่กัมพูชาจะไปร้องศาลโลกกรณีที่ไทยฉายภาพยนตร์และเปิดเสียงดังหลอนในพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วก็ไม่ได้มีความกังวลในเรื่องนี้แต่ว่ากังวลใน สี่ถึงห้า เรื่องที่ต้องพูดคุยกันที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ค่ะ ผู้ปกครองเข้าร้องขอให้ตำรวจกองปราบนะคะช่วยตรวจสอบในคดีที่รุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านปทุมวันบาดเจ็บหนักถึงขั้นต้องเข้า ไอ ซี ยู ค่ะ นายคมอายุ ห้าสิบสาม ปีพ่อของพีทนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านปทุมวันนำหลักฐานเป็นใบแจ้งความแล้วก็กล้องวงจรปิดเข้าขอความช่วยเหลือกับตำรวจกองปราบหลังเชื่อว่าลูกชายถูกกลุ่มรุ่นพี่ห้าคนร่วมกันรุมทำร้ายจากเหตุแค่ติดต่อไม่ได้โดยไม่เชื่อว่ารุ่นพี่จะก่อเหตุแค่เพียงคนเดียวขณะที่ผู้กำกับการสน.ปทุมวันยืนยันว่าสืบสวนแล้วก็ลงพื้นที่เก็บหลักฐานมาตรวจสอบพิสูจน์ทราบจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับยืนยันว่าคดีมีความคืบหน้าไปมากไม่ได้นิ่งเฉยแต่อย่างใดค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อกับการเตรียมขยายผลผู้ร่วมขบวนการหลอกคนไทยไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ อยากแข็งแรงอยู่เสมอต้องออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ ทำตั้งแต่วันนี้นะครับ
คุณมีความลับอะไรที่ต้องปิดบังไว้ กลัวผมจะจับได้
คุณคี
ผมเพิ่งได้หลักฐานมานะครับว่า ซี อี โอ ของศรัทธากรุ๊ปเนี่ยเป็นนายทุนใหญ่ให้กับบาร์ที่เพิ่งมีข่าวไปเมื่อวันก่อนนะครับ
วันนี้ดิฉันขอให้ข่าวแบบละเอียดนะคะ
แล้วเรื่องการตายของลูกชายพวกเราล่ะ เราจะเอามันมาลงโทษให้ได้ ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่อง อย่ามาโกหก อะไรเนี่ย
ลวง ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มสี่สิบนาที
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะผบตรสั่งการให้ตำรวจภูธรภาคสองเร่งขยายผลผู้ร่วมขบวนการหลอก สิบเอ็ด คนไทยไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับตำรวจภูธรภาคสองขยายผลจับกุมผู้กระทำผิดและผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดเบื้องต้นจากการสอบถามผู้เสียหายให้การตรงกันว่าสมัครงานผ่านเพจหางานทางออนไลน์แล้วก็มีโฆษณาชักชวนให้ไปทำงานที่กัมพูชาระบุว่าจะได้ค่าจ้างเดือนละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทจึงไปรวมตัวกันที่บ้านหลังดังกล่าวในอำเภออรัญญประเทศระหว่างรอมีคนนึกเอะใจว่าอาจถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จึงแจ้งเบาะแสขอความช่วยเหลือส่วนเจ้าของบ้านไหวตัวหลบหนีไปได้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวนค่ะ กลุ่มชาวนาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำบุกไปถึงศาลากลางเพื่อยื่นหนังสือเรียกร้องให้ผู้ว่าเร่งช่วยเหลือค่ะ ชาวนาจังหวัดเชียงใหม่จากหลายอำเภอรวมตัวกันกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะบุกไปที่ศาลากลางเชียงใหม่ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เรียกร้องให้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ราคาข้าวตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละเจ็ดบาทเท่ากับราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเดียวเท่านั้นวันนี้ค่ะพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เป็นตัวแทนรับหนังสือโดยชาวนาในอำเภอสันทรายบอกว่าต้องแบกรับต้นทุนการทำนาทั้งค่าปุ๋ยค่ายาค่าจ้างรถเกี่ยวข้าวโม่ข้าวตอนนี้ข้าวก็กำลังจะเก็บเกี่ยวแต่ว่าขายได้ราคาถูกมากตันละ เจ็ดพัน บาทชาวนาขาดทุนแน่นอนอยากให้ภาครัฐช่วยพยุงราคาข้าวให้อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่น บาทจะได้ช่วยให้ชาวนาภาคเหนือลืมตาอ้าปากได้บ้างค่ะกทมเริ่มแล้วนะคะกับการลงทะเบียนแยกขยะบ้านไหนแยกขยะจ่าย ยี่สิบ บาทแต่ถ้าไม่แยกขยะจ่าย หกสิบ บาทต่อเดือนค่ะคนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะคะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวเย็นประเด็นร้อนเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะสวัสดีค่ะ